สวัสดีค่ะทุกคน พบกับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์อีกแล้วนะคะ เช้านี้ มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงค่ะ มานั่งตรงนี้ก็ ย้ายเก้าอี้ ไม้จากหน้าบ้านมาไว้ ข้างห้องป้าจุ๊บนะคะทุกคน เอามาไว้วางทานข้าวเนาะ ก็จะยกมาเพราะว่าเมื่อกี้มีคนงาน นำทรายมาส่งค่ะ เพราะว่าจะทำการ ถมทรายถมดินนะคะทุกคนคะ เช้านี้บรรยากาศ เป็นแบบนี้ค่ะ แดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 8:40 น.นะคะ แดดร้อนมากเลย ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะทุกคนคะ ก็จะพาทุกคนมาดู ดอกพุทธแคงด้วยค่ะ บานเต็มที่ค่ะ แต่ว่า โรยไปเยอะเลยค่ะทุกคน พวงนี้โรยไปหมดแล้ว เหลือพวงนี้ค่ะ ตอนสายๆมานี่กลิ่นเขาจะไม่ค่อยหอมนะคะทุกคน จะหอมมากก็ตอนเย็นๆ กลิ่นหอมละมุน อย่างชอบเลยค่ะทุกคน มีหลายช่อหลายพวงด้วยนะ ดูดิ เขาก็เริ่มโรยกันแล้วค่ะ เพราะว่า บานมาได้1 อาทิตย์แล้วค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ได้นานนะทุกคน ประมาณ 10 วันถึง 12 วันนะคะ ข้างในโดนก็จะเป็นรังนกนะคะรังนกของ ไม่รู้นกกระจิบกระจาบหรือนกนางแอ่นนี่แหละจ้า มืดๆนะคะทุกคนคะ สายๆหน่อยเดี๋ยวแม่นกก็คาบตัวหนอนคาบอาหารมาให้ลูกนกค่ะ สายๆหน่อยทุกคน ป้าจุ๊บก็จะได้ยินเสียงแจ้วแจ้วอยู่ตลอดค่ะ ก็ อัปเดตให้ทุกคนได้รู้เนาะได้เห็นค่ะว่า เช้านี้บรรยากาศที่บ้าน ที่จันทบุรีเป็นยังไงเนาะอากาศแดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะทุกคน แดดร้อน ร้อนสงาด 3,000 กิ่งก็งามงามค่ะดูแลง่ายค่ะทุกคน หน้าฝนต้นไม้ก็งามงามทุกอย่างค่ะ ดูโมกสิคะงามมากแต่ว่ายังไม่ได้ตัดใบออกนะคะทุกคนเอาไว้ก่อนค่ะช่วงนี้ผีเสื้อบินมาบ่อย ก็เลยยังไม่ตัดกันค่ะ นี่จะพาทุกคนมาดูว่า ตรงไหนที่จะถม เอาทรายถมดินเนาะเพราะว่า ดินมันทรุดเนาะ คือตรงกลาง โน้นนะคะทุกคนที่มี แผ่นยางพลาสติกรองนะคะ จะเอาทรายไปกองไว้ตรงนั้นนะคะ นี่เช้าๆก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน คุณนายตื่นสายก็เริ่มจะบานแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ถุงทรายนะคะทุกคนถุงทรายที่เมื่อกี้ มีคนงานจากร้านส่งวัสดุเขาเอามาส่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คุณนายตื่นสาย ก็บานเต็มที่แล้วค่ะเต็มเหนียวแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้กับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์อยู่ตลอด สม่ำเสมอ support กันอยู่ตลอดขอบพระคุณค่ะคลิปนี้ป้าจุ๊บจะขออนุญาตลงก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ป้าจุ๊บขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง คิดอะไรก็ให้ได้ดั่งใจคิดทองได้ทองคิดเงินได้เงินนะคะ ใกล้จะวันแห่งความหวังแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เนาะในไลน์หน้าในคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆรวยๆกันนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ